สวัสดีครับญาติมิตรทั้งหลายครับวันนี้เราจะ ทำแกงเทโพกับหมูสามชั้นนะเนื่องจากว่าช่วงนี้ ไม่ได้ออกไปตลาดจริงๆจะหาซื้อปลาริวกิว มาทำแกงเทโพซึ่งก็จะอร่อยนะ แต่ว่าไม่ได้ออกไปตลาดก็มี หมูสามชั้นอยู่ก็จะแกงเทโพหมูสามชั้นนะ แล้วก็ใส่ผักบุ้งนะเนี่ยผักบุ้ง
แค่นี้แหละ
เนี่ยผักบุ้งนี่ก็จะ
แล้วก็แอลกอฮอล์มาแล้วนะ
เป็นผักที่จะใช้ในการทำแกงเทโพครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับเรื่องของการทำแกงเทโพก็คือมะขามเปียกครับ นี่ฮะมะขามเปียกแห้งเลยฮะ เครื่องแกงก็เป็นเครื่องแกงปกตินะเครื่องแกงที่จะ ทำเป็นแกงกะทิฮะ ก็มี
เอ๊ะ
พริก ขี้หนูแห้งอย่าลืมนะครับว่าเราจะเน้นพริกขี้หนูแห้ง แล้วก็ มีกระเทียม มีอะไรอีกอะมีใส่กระเทียมใส่หอมด้วยก็ได้นะ
แหละไม่มีอะไรหรอก
ก็ใช้เครื่องแกงกะทิธรรมดาเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทินะ นี่คือแกงเทโพนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องหากะปิที่ดีๆ หากะปิดีๆที่เป็นกะปิแท้ๆไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเนี่ย มาทำแกงเทโพก็จะทำให้ แกงเทโพเนี่ยอร่อยขึ้นนะ แล้วก็ หลังจาก นี่ใส่เครื่องแกงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี กะทิเรียบร้อยแล้วก็คั่วหมูไว้สักพักนะ คั่วหมูไว้สักพักนึงเดี๋ยวจะ ใส่ผักบุ้งนะ ผักบุ้งตอนนี้เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะผักบุ้ง สำหรับแกงเทโพของสูตรทางภาคใต้นะเราจะไม่ใส่ ก็เรียกว่าใส่อะไรใส่ มะกรูดอะไรเงี้ยนะบางทางภาคใต้ก็ใส่ ไม่ใส่ มะกรูดที่เป็นผลของมะกรูดได้ลงไปนะ แต่ทางภาคกลางเนี่ยผมเห็นเขาทำแล้วก็จะใส่ ลูกมะกรูดลงไปด้วยนะ แต่ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะไม่ใส่นะไม่ใส่ ลูกมะกรูดลงไป เข้าใจว่าจะเริ่มจะได้ที่แล้วเดี๋ยวจะใส่ ผักบุ้งลงไปนะ ใส่ผักบุ้งเสร็จเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปอีกหน่อย นี่ฮะ แกงเทโพที่บ้านชอบกินผักบุ้งกันนะก็ใส่ผักบุ้งเยอะหน่อย นะฮะ เอา พุกใส่กะปิยังเนี่ย กะปิใส่แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องปรุงใส่เกลือยัง
นั่งเลย
เกลือยังไม่ใส่เอาเกลือมาใส่แล้วก็เอาน้ำตาลมาใส่หน่อยนะฮะ ช่วงนี้ โควิดกำลังระบาดหนักในโซนทางบ้านผมนี่นะก็เป็นโซนสีแดง แดงเข้ม ออกไปไหนก็ไม่ค่อยได้ก็ work from home นอนอยู่บ้าน นะนอนอยู่บ้านก็ไม่รู้ทำอะไรก็ทำกับข้าวกิน มีอะไรที่ทำได้ก็ทำไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะ แล้วก็ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาลงใน YouTube ให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะวิธีการปรุง เอาน้ำตาลมาน้ำตาล น้ำตาลมาใส่หน่อย ใส่น้ำไปอีกนิดหนึ่ง อันนี้น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บ
ตามมะพร้าว ตรงนี้เนี่ย
บีบมาดิ จะจับยังไงวะ
อ๋อมันก็ใส่เป็นชิ้นไปเลย จะได้ไม่ต้องทิ้ง
บีบมาก่อน
ที่ช่วยอะไร ไหนยกขึ้นไปดูดิ
โควิดทำให้เรา มีโอกาสได้อยู่บ้านแล้วก็ทำกับข้าวกับปลาอาหารไปได้เรื่อยๆนะ วันก่อนก็ทำ หมูสามชั้นต้มส้มแขกไปทิ้งแล้วนะวันนี้ก็ แกงเทโพหมูสามชั้นเหมือนกัน เพราะว่า วันช่วงนี้มีแต่หมูสามชั้นไป
ใส่ให้หมดเลย
ไปตลาดก็ซื้อหมูสามชั้นมาสต๊อกเอาไว้ มีทั้งขาหมูมีทั้งหมูสามชั้นมีทั้งหมูเนื้อ โอ้โอ้โอ้ใส่หมดเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหเอาน้ำมาใส่อีก ต้องใส่กะทิอีกหรือเปล่า
ใส่ไปเลยแป๊บเดียวเลยมันก็ ใส่เลย
ต้อง ใส่กะทิอีกมั้งเนี่ย
ใส่แล้ว นี่มันไม่ละลายเลย
เดี๋ยวรอมะขามเปียกนะฮะมะขามเปียกก็ พอประมาณนะฮะอย่าใส่เยอะเกินไปมันจะ เปรี้ยวเกินนะ เริ่มเดือดนะฮะเดี๋ยวเดือดแล้วเราจะใส่มะขามเปียกลงไป ว่าจะไปหาซื้อปลาริวกิวแถว ตลาดบางกะปิหรือว่าแถวแฟลตคลองจั่นช่วงนี้ก็ โควิดหนักเหลือเกินไม่ไปดีกว่านะ ไม่ไปดีกว่ามัน มีความเสี่ยงทุกวินาทีแล้วก็ทุกสถานที่นะ
อืมได้เสียงมันก็จะ
ใส่กะทิอีกหน่อยเพื่อความมันในหัวใจ เอาน้ำมาหน่อยน้ำมานิดนึง
อืมไม่เป็นไร เราตั้งเฉยๆยังไม่ได้ ไม่ใส่ไปเลย
สำหรับผมและผมใส่มะขามเปียกใส่ลงไปทั้งยวงเลยครับ เนี่ยอย่าให้เสียของ เดี๋ยวจะลองชิมดู เอาเกลืออีกนิดนะเกลืออีกหน่อย
นี่ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
เกลือ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
พอได้ที่นะเดี๋ยว สำหรับกระทะนี้ก็จะกินมื้อเที่ยงครับ เราคิดว่าน่าจะยากแล้วยาวไปถึงตอนเย็น แกงเทโพครับแกงเทโพ ว่างๆอยู่บ้านก็ ลองทำกันดูนะฮะ ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกไปเดินให้เสี่ยงกับโควิด ประมาณนี้นะอย่าให้นานเกินเดี๋ยวผักบุ้งมันจะเปื่อยเกินจะไม่อร่อยนะ วันนี้ขอให้ทุกท่านรับประทานอาหารด้วยความอร่อยไว้ด้วยกันนะฮะสวัสดีครับ